สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาดูแปลงบ้านโคกสีโคกเปียนะครับ ยืนอยู่บนถนนเส้น สองศูนย์ศูนย์เก้า นะ เส้นนี้กำลังจะขยายเป็นสี่เลนนะครับระยะเขตถนนก็มา จนถึงเสาสีแดงตรงนั้นนะครับวันนี้จะพาไปดูแปลงที่สองนะครับ เพราะว่าแปลงนี้มีเจ้าของแล้ว เป็นลูกค้าต่างประเทศนะครับ ตรงนี้เป็นถนนกว้าง ห้า เมตรนะครับ เป็นถนนหินคลุกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการเอาหินคลุกมาเทอีกนะครับ ตรงนี้ครับแปลงนี้แปลงที่ว่างนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างจากตรงนี้ไปจนถึง เสานู้นนะครับ สิบสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ความลึกจากเสานี้ไปจนถึงเสา ท้ายด้านท้ายนั้นก็ สิบเก้า เมตรนะครับที่ดินสูงถมแล้วถมเมื่อปี หกสอง บรรยากาศก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ อยู่ตรงนี้ห่างมขประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ไปบ้านทุ่มไปทางนั้นนะครับ ไปบ้านทุ่มประมาณ ยี่สิบ กิโล ถ้าไปทางนี้ก็เป็นถนนมิตรภาพประมาณ สาม กิโลนะครับ คุ้มค่าสมราคาแน่นอนครับโฉนดแบ่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือหลักโฉนดมีครบทั้งสี่มุมนะครับ ส่วนแปลงถัดไปนั้นนะครับ มีเจ้าของแล้วเป็นลูกค้าต่างประเทศเช่นกัน แล้วก็จะว่างอีกแปลงหนึ่งอยู่ด้านหลังตรงนั้นนะครับ ราคาเท่ากัน ส่วนด้านในก็จะมีอีกหกแปลงนะครับ ซึ่งมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเหลือว่างแค่สองแปลง สนจิตสนใจอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับจังหวะนี้เหมาะเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ